อาร์เซน่อลล้มแผนในการล่าตัวอิวาน โทนีย์มาเสริมในตำแหน่งกองหน้า เพราะเหตุผลเรื่องหนึ่งคืออายุ อาร์เซน่อลทีมรองจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวเรื่องการมองหากองหน้าคนใหม่มาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า โดยมีข่าวกับอิวาน โทนีย์หัวหอกของเบรนท์ฟอร์ด โดยเพิ่งจะมีข่าวว่าเบรนท์ฟอร์ดยอมลดค่าตัวของโทนี่จากที่เคยตั้งไว้ 100 ล้านปอนด์เหลือเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะนักเตะใกล้หมดสัญญาในปี 2025 แต่ล่าสุดมิเรอร์สื่อในประเทศอังกฤษรายงานว่า ปืนใหญ่ได้ล้มเลิกแผนการคว้าตัวหัวหอกวัย 28 ปีแล้ว เพราะต้องการหากองหน้าอายุน้อยกว่านี้ สำหรับปืนใหญ่มีกาเบรียล เชซุสกับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเป็นกองหน้าตัวเป้า แถมยังมีไคฮาแวตที่ขยับขึ้นมาเล่นเป็นฟอลไนได้ด้วย แต่อนาคตของเอ็นเคเทียก็ไม่แน่นอน เพราะไม่สามารถก้าวขึ้นมาทดแทนผู้เล่นตัวหลักได้จนมีข่าวกับโทนี่มาโดยตลอด แต่ตอนนี้เชื่อว่าทีมดังแห่งกรุงลอนดอนเปลี่ยนเป้าหมายไปที่วิกเตอร์โยเคเรสอายุ 25 ปีของสปอร์ติงลิสบอน หรืออีแวนเฟอร์กูสันอายุ 19 ปีของไบรตันแทน แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ